สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหอใหม่กัน แล้วก็พาเดินใกล้ๆกับหอใหม่ก็คือแถววง
ก็คือแถบแถบแล้วแหละ
วงเวียนก็คือ
รอบรอบ
ใกล้ๆกับแถวนี้นั่นเอง
รอบรอบ
โอเคเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลย ก็สามารถเดินจากตรงนี้แล้วก็ไปทะลุตรงนู้นได้เลยนะทุกคน นี่ทุกคนตรงเนี้ยคือหัวฮวาเจียใช่ไหมส่วนตรงนั้นอ่ะเป็นโรงอาหารเถาปุ๊บอ่ะโรงอาหารเถาเย่ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นโรงอาหารหัวฮวาเจีย นะคะเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไปดูกัน ตอนเนี้ยมันฟานเจียเอ้าทำไมคนมันเยอะอะ มันแปลกอะเนี่ยปกติมันจะไม่มีคนนะ
วันธรรมดาหรือเปล่า
นั่นสินี่นะโรงอาหารหัวฮวาเจียตรงนี้ตอนนี้จะยังมองไม่เห็นหอถ้าเราขยับไปนิดนึงอะเราก็สามารถมองเห็นหอได้ เย้ นี่นะโรงอาหารที่เรากินกันบ่อยๆชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง เราจะขยับไปนิดนึงก็จะเจอหอแล้วนะ นั่นสินี่ทุกคนเห็นแล้วนั่นคือหอ อันนี้คือหอมันจะมีสองตึกเดี๋ยวไปดูเราไปให้ดูกัน นี่ทุกคนตรงนี้คือโรงอาหาร <laughs> อย่ามองตรงนี้คือโรงอาหารเหวินฮวาเจียใช่ไหมและก็ ตรงนั้นก็จะเป็นหอใหม่แล้วนั่นเอง ไปกันเถอะ นี่ใช่ไหม นี่คือโรงอาหารนะทางเข้าโรงอาหารอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือหอใหม่เย้อันเนี้ยคือ เห็นเขาว่ามันเป็นเตี้ยวเหรินเจียงก็คือเป็นหกคนต่อหนึ่งห้องเป็นของคนจีนนะอันเนี้ยไม่รู้นะแล้วก็อันเนี้ย เมบีอาจจะเป็นของเรา และก็ ทุกคนเห็นปะมันมีกระจกตัวนั้นอะมีเรื่องเล่าไหนเล่าสิ
เรื่องเล่าเหรอ
อืมเรื่องเล่าจากคุณ คุณพี่ร้าน
เจ๊เหรอเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อืมร้านร้านญี่ปุ่นก็คือเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราเราอยู่ไหไหเยวนใช่ปะไหว่เจ้ายี่เฉยเยวนแล้วเขาก็บอกว่าของเราอะ
อืม
ไอตึกข้างๆเนี้ยหอใหม่เราใช่ไหมเขาบอกว่าหอเนี้ยดีแล้วเนี่ยสร้างใหม่ให้สำหรับพวกเราโดยเฉพาะเออแล้วก็หอเนี่ยไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าไอตรงข้างๆเนี้ย
นักศึกษาต่างชาติ
เดี๋ยวนะทุกคนไอตรงข้างเนี้ยมีกระจกด้วยปกติเนี่ยไม่มีกระจกเลยนะเนี่ยอันนี้อันใหม่โหทำให้โดยเฉพาะเลยนี่ เราเราเราได้ข่าวมาจาก
คุณเจ๊ทำกับข้าวร้านอาหารญี่ปุ่น
คุณเจทำกับข้าวร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราไปกินกันบ่อยๆนะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูว่า ดูแบบใกล้แต่เราก็ไม่ได้ไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน
แล้วกระจกตรงกลางนี่มันคืออะไร
นั่นสิ มันมีนูนขึ้นมาข้างบนน่ะ
ทางเดินเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เชื่อมตึกเหรอ
I don't know
นี่ไงเห็นปะมันลงมาข้างล่างเลยมันเหมือนทางเชื่อมตึกเว้ยมันคือทางเชื่อมตึก
ใช่ไหม ข้างบนอ่ะนะ
ไม่ไม่นี่ไงมันลงมาถึงข้างล่างนี่ไง
เดี๋ยวดูดิเข้าไปดูดิ
อาจจะเป็นในนี่เปล่า Pocket Garden
หุย
โครงการเป็นสวน
หุย
มาโครงการมั้งเนี่ย มองมองไม่เห็นอ่ะ
<laughs> เออ มันใกล้เกินไป นี่ อันเนี้ย maybe อาจจะเป็นตึกเรา
นี่ไงเห็นปะ มันมีทางเชื่อมตรงนี้อ่ะใช่ปะเนี่ย
นี่นะครับ แบบนี้เลย
แต่แกช่วยอุ้มฉันได้ปะฉันจะได้ดู
โอ้โห เดี๋ยวซูมเข้าไปอ่ะ เออ มันคืออะไรอ่ะ สวน
Pocket Garden
<laughs> สวนแก้ว สวนกระจก แล้วก็ตรงนี้นะครับ
แต่มันน่าจะเชื่อมสองตึกหรือเปล่า เนี่ยมันมีทางอะน้ำตาลมันไม่รู้ว่าเป็นที่เขาสร้างหรือว่าอะไรหรือหมายถึงว่าแบบโครงที่เขาเอามา
นั่นดิ แต่มันมีข้างบนขึ้นมา ถึงงงว่ามันคืออะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันในวันเปิดเทอมนะครับทุกคน คือมันจะมีห้องสองฝั่ง ตอนที่เราอยู่ตอนนี้มันจะเป็นห้องฝั่งเดียว คือเข้าไปปุ๊บแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นประตูที่หันออกมาเห็นอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็เข้าเป็นระเบียง ก็คือในหนึ่งชั้นอะห้องจะหันให้ฝั่งเดียว แต่เนี้ยหันสองฝั่งแบบห้องปกติทั่วไป นะครับผม
มองกันใหญ่เลย
โอเค เราจะพาดูข้างๆนิดนึงปะเขาปลูกต้นไม้ด้วยอะ
Pocket มัน Pocket Garden
ไม่ตรงนี้ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปดู
อ่ะเออ Pocket อะไร Pocket Garden
ปะเราจะไปดูข้างๆกัน เราพาไปดูข้างๆกันว่ามีอะไร นี่นะบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสนามเทนนิสนั่นเอง อันนี้รู้สึกมันจะเสียตังค์ถ้าเข้าไปเล่นนะ แล้วก็ นี่คือแผนที่ ตึ้ง ชี้ทาง ชี้ทาง เห็นปะ อันนี้คือทางที่เราเดินไปเรียนกันบ่อยๆ นี่นะทุกคนเห็นป้าหออ่ะ มันจะถ้าถ้าอยู่ฝั่งเนี้ยใช่ปะมันก็จะมองเห็นทางนี้ด้วยวิวฝั่งนี้ นี่นะคะแล้วก็วิวตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นกีฬาทั้งนั้นเลยไอ้เป็นสนามใหญ่ใช่ปะ เสร็จแล้วก็ แป๊บนะ ตรงนี้จะเป็นสนามเทนนิส นี่ไงทุกคนเห็นไหม นี่คือสนามใหญ่ที่สามารถมองเห็นตึก ที่มีคำว่า ฟูเจียน师范大学ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่ ไม่รู้ยังใช้ได้การอยู่หรือเปล่า ใช้การได้อยู่หรือเปล่า ตอนแรกอะมันไม่ใช้ไม่ได้ใช่ปะเสร็จแล้วช่วงหลังมาก่อนจะปิดเทอมอะ เขาเปิดให้เล่น เหมือนจะฟรีด้วยมั้ง เสร็จแล้ว ตอนนี้ไม่มีคนเล่นละ เพราะว่าปิดเทอมกันหมดแล้ว แล้วก็ทางนี้จะเป็นทาง อีกทางหนึ่งที่จะไปตึกเรียนเราได้ด้วยนะทุกคน แต่อยากรู้ว่ามันสามารถออกจากหอมาทางนี้ได้เลยปะ
ก็ถ้าเขาเปิดประตูก็คงได้
นั่นดิ ถ้ามาทางเนี้ยโคตรใกล้เลยนะโคตรใกล้เลยอะ อืม
นี่คลิปรีวิวหมอน ถูกต้อง
เกือบเลยเนาะ
เกือบรีวิวหมอน
เกือบจะรีวิวมอเลย แต่รีวิวแค่ฝั่งเดียวไงยังเหลือฝั่งนู้นนะ ครึ่งหนึ่ง part one
น้องหมา
อะไร
น้องหมา
ไหนอ๋อ
นั่นไงมันมองเราอยู่
โอ้ตายแล้ว ไอเตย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 
แต่เตย เฮ้ย
ไอเตย
ไม่อย่าไปกลัวอย่าไปทำเป็นกลัวดิเราเลือกก็เราเลือกเดินมาทางนี้แล้วอ่ะ
ไอเตย ไอเตย ไอเตยเลี้ยวขวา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 
อย่าไปมอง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  โอ้โหผมจะบอกนะแม่มันจี๊ดสุดเลยนะแต่
ไอเตยเลี้ยวขวา
เลี้ยวเลยอย่าไปมองมันสิ
ตรงนี้นะทุกคนเป็นสนามบาสที่อยู่ใกล้ๆกับหอนั่นแหละ ไปนี่ก็สนามบาสนะ ส่วนตรงนู้นอะ จะเป็นสนามบอล เย็บ ถ้าเดินไปนิดนึงก็จะเป็นตึกเรียนเราแล้ว นั่นแหละทุกคน เจ๋งเป้ง คือถ้าสมมติว่ามันออกมาจากทางนี้ได้จริงๆนะ มันใกล้มากเลยอะ น่ะอันนั้นอะคือหอถูกปะอันนี้คือหอ
อืม แต่ทางนี้เขาปิดเหรอคือเขาเขาเขาสร้างอะไรสักอย่างเขาสร้างหอเกี่ยวกับหอเราปะหรือว่าคนละอย่าง
เขากำลังทำอยู่ไง ไม่รู้อะ
มันคือทางที่มันเป็นสถานรับของน้องหมา
แต่ถ้าออกทางเนี้ยใกล้สุดๆอุ้ยแต่มันน่ากลัว
เนี่ยมันมีแต่คนเล่นกับมันทั้งนั้นเลย
แล้วทำไมมันเห่าแล้ว
มันเห่าเราอ่ะเท่ากับเราสามสี่คนนี้อ่ะ
อืม
นี่เขาอุ้มมันด้วยซ้ำอ่ะ ฉัน
เอา
ฉันคิดว่ามันไม่มีความยุติธรรมอยู่บนโลกใบนี้เลยค่ะ
เอาตายแล้ว
แม้กระทั่งหมาก็ไม่ยุติธรรมกับดิฉัน
<laughs> ไป ดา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 
ฮะ
ดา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  ทางนี้จะเป็นถนนแล้วนะทุกคน เป็นถนน ที่รถสามารถวิ่งผ่านได้ ถูกต้อง ไม่มีคนเลยเห็นไหม เพราะว่าปิดเทอมแล้วไงล่ะ นี่ ทางเดินตรงนี้ปกติจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นสนามบอลนั่นเอง สนามบอล ไม่มีคนอยู่ น่าจะเรียนแน่เลย เป็นไปได้ สนามบอลที่สามารถมองเห็นภูเขาได้ <laughs> ตรงนี้คืออะไรเตย
ฮะ อันนี้
<laughs> มันเหมือนอะไรรู้ป่ะทุกคน
สวน
ถ้าเด็กเตรียมพัดก็จะรู้ว่ามัน
สวนเมลอนเมลอนเมลอนเลย
<laughs> สวนเมลอน ตรงข้างๆโรงอาหาร
อาจจะถูกจริงๆก็ได้นะ
ใช่ไหม แต่มันขึ้นเป็นหย่อมๆแล้วน่ะหญ้าเหรอไม่แต่มันสูงมากนะ
ย่า นี่ไง
เออ นี่
โอ
ตร้งที่ใกล้อีกที่หนึ่งก็คือสระว่ายน้ำในร่ม อันนี้เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด ก่อนที่เราจะมาทุกคน
ล่าสุดเท่ากับเจ็ด สิบเดือนที่แล้ว
ใช่ก็ประมาณนั่นแหละ
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี ใหม่ล่าสุด
ล่าสุด
นี่เขาเปิดสระว่ายน้ำข้างๆกับ ตึกเรียนเรานั่นเองสงสัยที่ตรงนี้จะว่าง ก็คือเป็นสระว่ายน้ำที่เสียตังค์เข้านะ เท่าไหร่นะนั้นลืมไปละ
ยี่สิบหรอ
เออสักอย่างหนึ่งอะ
ตะโกนถามเขา
อีอ๋อถ้าเป็นคนนอกครั้งละสี่สิบมั้ง ถ้าคนในครั้งละยี่สิบ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ละ บะ游泳馆游泳馆อืม เห็นเปล่า海外教育学院欢迎你อันนี้ตึกเรียนเราทุกคน ส่วนนี้ก็นี่ไง เนี่ยเหรอ ถูกต้อง
เว้ยปังหมิง ลี่เจียน
นี่สระว่ายน้ำ
โอ้ร้อยห้าสิบหยวนต่อคนเลยเหรอ
นั่นดิ
หมายถึงว่าถ้าป้างหมิงอะเหรอ
ก็สมัครปะอันนี้ทางที่เราเดินเข้ามาบ่อยๆ จาก จากเข้ามาเรียนอะแล้วก็อันนี้ตึกเรียน เรียนเรา
ว้าว
ว้าว อันนี้เราพาทุกคนมาดูหนึ่งแถบของมอแล้วนะ ครึ่งหนึ่ง
ฮะ
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือทางซีเหมือนแล้วก็นานเหมือน อันนี้เป็นตรง ตรงเหมือนไปตรงไป เหมอ นี่ตรงไปเหมอ
อย่างนี้
นี่นะคะทางนี้ก็มันก็มีเก้าอี้นั่งอยู่นะจริงๆแล้ว ถ้าอากาศเย็นก็น่านั่งอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมาก
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไฟทัวร์เนาะ ไม่ใช่
อืมที่ส่ง นี่ไอ้ตึกใหญ่ๆเนี่ยทุกคน มันคือตึกทำการมั้งหรือสักอย่างนี่แหละ ที่สามารถมองเห็นว่าเป็นมอเราอะเพราะมันมีเขียนชื่อตึกอยู่ข้างบน เอ้ย ชื่อมออยู่ข้างบนตึก อันนี้ก็คือสุไลตา เย้ แล้วก็ตรงไป พอเราออกไปทางนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นตรงนู้นอะ ตรงนู้นปะอ๋อ ตรงนู้นก็จะเป็น体育训练馆แล้วก็ตรงเข้าไปทางเนี้ย
เออ
จะเป็นคณะเป็น
体育
เอ่อ体育学院เป็นตึกคณะเขา体育学院นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นต้าตงเหมินต้าตงเหมินก็คือ ตอนเนี้ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือถ้าถ้าช่วงตอนวันหยุดอะ เขาเหนื่อยอะ ถ้าช่วงคณะตอนไม่ใช่คณะ ถ้าเป็นช่วงตอนวันหยุดอะ มอเราอะ ประตูมันจะมีสี่ประตูปะหนึ่งสอง สามสี่สี่ประตูอะ
ใหญ่
ใหญ่ๆเสี่ยวตรงเหมือนกับซีเหมือนจะปิดสี่ทุ่มครึ่งมั้ง แต่ไหนเหมือนไม่ยังจำไม่ได้อะ
ๆนายเหมือนน่าจะเปิดตลอด
แต่เนี้ยเปิดตลอดยี่สิบสี่ ก็คือเป็นประตูใหญ่นะ เราจะพาทุกคนไปดูกัน
เฮ้ย
นี่นี่นี่เล่นกับหมาอีก นี่สวนไรตาเรา แล้วก็ถ้าตรงทางตามทางนี้ไปเลยก็จะเป็นหอใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตู ตาตรงเหมือน อืม ถ้าตรงสุดนู่นก็จะเป็นทียูชื่อเรียงกว่า ที่เราไปตีแบดกัน ถ้าใครอยากเห็นหน้าตาก็เข้าไปดูคลิปตีแบดนะทุกคน นี่ก็คือ ตาตรงเหมือนนั่นเอง วิธีการเข้านะทุกคนเขาจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ใช่ปะถ้าเป็นเด็กในมอก็สามารถสแกนหน้าแล้วก็พาเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน นี่เลยตาตรงเหมือน ทาดา福建师范大学的ใช้ตัวเต็มเขียนอะ นี่เห็นภูเขาด้วยเห็นเปล่าว้าวว้าวว้าว โอเคปะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ก็มีรถเมล์ด้วยนะอยู่ตรงข้างหน้า เดี๋ยวจะกินไปกินข้าวกันที่ห้างที่ใกล้ที่สุดในโลก
อ้าวสรุปมันจะหมด
ไม่รู้ maybe โอเคไป สำหรับการพาทัวร์โมครึ่งหนึ่งแล้วก็พาทัวร์ดูหอใหม่ ที่เราก็อยากเข้าไปดูเหมือนกันแต่เราก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันตอนที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะทุกคนก็น่าจะเป็น เดือนเก้าเพราะว่าเราน่าจะได้เข้าไปอยู่อะคือเดือนเก้านั่นเองนะคะ แบบว่าจะพอไม่ดิเขาบอกให้เราย้ายได้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ย้ายเข้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดกันนะนี่ทุกคนเห็นปะ เห็นตึกเรียนเราด้วยถ้ามาจากถนนใหญ่ตรงเนี้ย ก็สามารถเห็นตึกเรียนเราได้ เพราะอยู่ตรงข้างๆถนนใหญ่เลย นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น大学城市大东门รถเมล์สามารถขึ้นตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นตึกเรียนเหรอ โอเค ไป รอขึ้นรถเมล์โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบายครับ